นี่ก็จะเป็นใส่หัวเกจนะครับ ซึ่งตัวนี้มันพังแล้วนะฮะ ก็เลยกะว่าหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับผมสำหรับใครที่กำลังหานะ นี่ผมจัดมาละนะครับ นี่ ตัวนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน โอเคถอดออกมาละนะครับ ก็จะใช้ประแจเลื่อนแหละขันออก แล้วก็เราก็เปลี่ยน ผม นี่ก็ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ จะหมุนเข้าไป ปึ๊บ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเอาประแจเลื่อนหมุนเข้าไปอีกที นะครับ คือนี้หมุนได้ละนะครับ จะเปลี่ยนแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้เกจนี้ผม ที่มันพังเพราะว่าผมใช้เป็น เอาไป เสียบถังในโต <laughs> นะ ทีนี้ ตัวนี้เลยพังนะครับ โหไม่น่าเสียบเลย พังนี่คือตัวล็อกข้างในเนี่ยมันพังนะครับ คือถ้าหากดึงหัวนี้ออกมา ออกเลยนะ เพราะว่ามันไม่ล็อกแล้วนะครับข้างในไม่ล็อกแล้ว จริงๆถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะได้ก็ติดต่อที่ศูนย์เลยนะครับหรือไม่ก็สั่งออนไลน์ก็ได้หรือจะ ไปสั่งที่ร้านสยามชัยอุปกรณ์ ที่วังน้อยหรือจะเป็นที่สะพานใหม่ก็ได้นะครับเขามีขายอยู่นะครับ ผมเองก็มีขายนะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ จะมีตะกร้าบอกอยู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ตัว ข้างหลังนะครับจะมีสายใช่ไหมก็คือสายมัน ขาดไปแล้วตัวนี้นะครับเหลือแค่สายเพราะว่า ด้านหลังเนี่ยมันขาดนะเห็นไหมโอ้โห ถ้ามีอะไรตัวนี้ขายก็ดีนะเนาะ โอเคนะครับผม นี่แหละเปลี่ยนง่ายๆนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ